ต้นไม้ใหญ่สูงกว่า100 เมตรในป่าถึงกับถูกถอนรากก่อนจะโดนฉีกกระชากออกเป็นเศษซาก เพียงเห็นก็ชวนให้สะพรึงขนหัวลุกแล้ว ชินหยุนตอนนี้อยู่กลางอากาศ เขากำลังต่อต้านขุมพลังรุนแรงขณะพยายามก้าวเดินกลางอากาศ ทว่าเขาไม่อาจหลบหนีพ้น คนผู้นี้ครอบครองวิญญาณยุทธลมและสายฟ้า น่ากลัวนัก เพียงพริบตา ชินหยุนตื่นตระหนก เขาจดจำภาพต้นไม้ใหญ่ที่ถูกแรงพายุปะทะจนฉีกกระชากออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยขึ้นใจ ทั้งยังมีอดนีบาตรุนแรงเหล่านั้นที่พร้อมจะผ่าลงมาใส่ร่างของเขาอีก เพียงอึดใจหลังโดนลากเข้าสู่กลางพายุหมุน เขาโดนจับตัวเอาไว้โดยชายวัยกลางคนในชุดสีม่วง เจ้าหนูคิดจับเจ้าทั้งเป็นง่ายเพียงข้าพลิกฝ่ามือ ฮ่าฮ่า ชายในชุดสีม่วงหัวเราะลั่นขณะคว้าคอชินหยุนเอาไว้ อีกฝ่ายกำลังปล่อยพลังสายฟ้ารุนแรงเตรียมฟาดฟันเป็นอดนีบาตผ่าลงมา เจ้าพี่ชายของนางแพทย์สยาจักรพรรดินี ชินหยุนจดจำอีกฝ่ายได้ทันทีเมื่อเห็นใบหน้า คนผู้นี้คือผู้ฝึกตนขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่9ในจุดสูงสุด นามนั้นคือเย่ฉิงเฟิง เจ้าเพียงเห็นข้าตอนยังเด็ก แต่กลับจดจำข้าได้หรือฮ่าฮ่า เจ้าหรือคิดอยากต่อต้านตระกูลเย่ของเรา กระทั่งจะเป็นหรือตายตอนนี้เจ้ายังไม่รู้ตัว เย่ฉิงเฟิงยิ้มชั่วร้ายขณะออกแรงบีบที่คอมากขึ้น เขากำลังโคจรพลังสายฟ้าเข้าสู่ร่างของชินหยุน เป็นผลให้ร่างกายต้องสั่นกระตุกอย่างรุนแรงจนกระทั่งต้องกรีดร้องออก ชั่วขณะที่สิ้นหวัง เขาพลันรู้สึกได้ถึงสองอาราที่คุ้นเคยยิ่ง แต่แล้วเขากลับนึกไม่ออกว่าพวกเขาเป็นใคร ใครกัน เย่ฉิงเฟิงพลันหันศีรษะมองไปทางเงาสีดำซึ่งกำลังพุ่งเข้ามา เป็นร่างพยัคฆ์ขนาดใหญ่ที่ปกคลุมด้วยเกล็ดสีดำ ความเร็วนี้ราวสายฟ้า ขณะที่พยัคฆ์ร่างใหญ่สีดำพุ่งเข้ามา มันกัดเข้าที่คอของเย่ฉิงเฟิง เย่ฉิงเฟิงเร่งร้อนหลบ ทว่าเนื้อจำนวนหนึ่งบริเวณหน้าอกก็ถูกเฉือนออกไปเพราะความกระชั้นชิด รอยฉีกกระชากเนื้อยาวถึงไหล่ มันเป็นรอยของกรงเล็บพยัคฆ์ เขาคือผู้ฝึกตนขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่9 แต่แล้วกลับไม่อาจทานทนต่อการโจมตีของสัตว์ปีศาจได้ สัตว์ปีศาจที่โหดเหี้ยมล้วนน่าสะพรึงกันทั้งสิ้น กระทั่งตอนที่ฉินหยุนร่อนลงกับพื้นยังรู้สึกแขนขาด้านชา เป็นเขารู้สึกหวาดกลัว เขานึกย้อนถึงสิ่งที่ติงเทียนฉวนเคยกล่าว สัตว์ปีศาจมีพลังอำนาจมากพอที่จะทำลายจักรวรรดิได้ พยัคฆ์โลหะแต่กลายเป็นสีดำ ชินหยุนจดจำพยัคฆ์โลหะที่มีสายตาเป็นมิตรได้ เขาพลันยืนขึ้น จากนั้นจึงคว้าเอาค้อนราชันยักษ์วิญญาณระดับต่ำออกมาพร้อมเหวี่ยงค้อนรุนแรงใส่ร่างของเย่ฉิงเฟิงด้วยกระบวนท่าอุกาบาตทลาย พลังภายในสั่นไหวและอัคคีหลอมรวมกันโดยสมบูรณ์ มันทั้งรุนแรงและลื่นไหลขณะไหลเข้าสู่ค้อนราชัน กำลังภายในเริ่มทำงานขณะทะลวงผ่านหน้าอกของเย่ฉิงเฟิง เส้นสายกำลังภายในทิ้งร่องรอยเป็นหลุมเลือดลึกในหน้าอกของเย่ฉิงเฟิง ถัดจากนั้นแรงกระทำของมันยังทะลุผ่านถึงพื้นดินเบื้องล่าง เกิดขึ้นเป็นหลุมลึกขนาดเล็กบนพื้นยุบตัวลงไป เมื่อเย่ฉิงเฟิงที่ครึ่งเป็นครึ่งตายเห็นฉินหยุนกอดรัดแนบกายกับพยัคฆ์โลหะ ความโกรธแค้นพลันโหมขึ้นภายใน ตั้งแต่เขาก้าวสู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่ 9 ในช่วงครึ่งปีมานี้ พรสวรรค์ของเขานับว่าเลิศล้ำ ตอนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ตำหนักดวงดาววิญญาณสีครามเคลื่อนคล้อยลงมา มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะก้าวหน้าสู่ขอบเขตวรยุทธ์เต๋าในอีกไม่กี่ปี แต่แล้วตอนนี้ เขากลับต้องจบสิ้นที่ตรงนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะเกลียดชังน้องสาวตนเองสุดหัวใจ เหตุใดเขาต้องมายุ่งเกี่ยวกับชินหยุน เย่ฉิงเฟิงสิ้นลมหายใจ กระนั้นดวงตาก็ยังเปี่ยมล้นด้วยความไม่ยินยอมรับโชคชะตา เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้อีกแล้ว ชินหยุนลูบหัวพยัคฆ์โลหะ มันก็ก้มศีรษะลงต่ำคล้ายเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกคะนึงหาเช่นกัน ก่อนหน้านี้ เขาเพียงช่วยเหลือพยัคฆ์โลหะตัวนี้เล็กน้อยแต่กลับเป็นเขาที่ได้มันช่วยชีวิตเอาไว้ถึงสองครั้ง นี่เจ้าเป็นสัตว์ปีศาจระดับที่ 9แล้วงั้นหรือ ชินหยุนนึกขึ้นมาได้ว่าตอนนั้นหยวนหยานหยิงติดตามพยัคฆ์โลหะไป เขาพลันมองหาโดยรอบ ไม่ช้าจึงได้เห็นเด็กสาวสวมใส่ชุดหนังสัตว์กำลังลอยมาทางนี้ นางดูร่างกายสกปรกไปบ้าง แม้กระนั้นก็ยังงดงามแบบดิบเถื่อน เด็กสาวผู้นี้คือหยวนหยานหยิง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ